วันนี้แค่นายหเกมเพย์นะครับอเออเราลองบนนี้ก่อนเชื่อผม ไอ้เชีย่ยห้องเหลืองวะ่ะปุ๊บเปิดอะไรคนนั้นอ๋อเดี๋ยวอืมเป็นอะไรนะ i s upon me, actually. Something. I suppose I should thank you, Tim Hong. <laughs> it's here. Blessings upon me, actually. <laughs>

มีวุวนม่งล้อยังคนเออมีวม่งย่างคน,นราค,นนาคาอยู่ไหนอ่ะไม่มีราคาเลยปนนู้นะปานั้นมีราคาเลยอ่ะเอ้ไม่มี อ๋อคุณมีเงาเหรออันนี่เป็นเงาอานันนี้ไม่น่าตาบใจต้องเราก็ไปตีเป็นเงาเอาแบบแมวอ๋อปั๊บเอาสิงเอาเงาไฟเอ้เอาอเอาทองกันดีกว่า จะไปโอเคครับ okay. I need armor powder Burn over consume everything หมดเลย uh -huh. Ready again for war ม่นคนเกิดอะประคังกูการทุกสิ่งเธอตีเธอตีนะเดี๋ยวเราตีข่าให้นะเราไปคิวไปเลยตัวเนี้ยตีตีสวย แถวนี้มีรังขามันนะ as as มันปะงเงาไฟมันไหมน <c oughs> าสายๆอ่เป <c oughs> ลี่ยนทหางเงาทองให้ถ้าไม่มีก็มอกไปก่อน Me, actually. <laughs> Blessings upon me, actually. <laughs> it's here. up.

อันนู้นอมรอสองเราถอยนี้ก็ได้ครับ ขอมีหัดอานเอ่มีธิรงันโอ้ยก็เกะเลยเยอะโตอะ i'm fixing up my armor i found something, no. the I found something. i'm healing okay, okay. take all you can find i need more time the gods are kind to this old monk someone take this The awakening is here. They're so close I can smell them. I am awakened. ีสวยมาผมเอางามาให้แล้วขอเย็่ยนแลรวกาบี่มองแปบ๊บเอากาบี่มองแป๊บนึงนะ Decades <laughs> younger. I found something. นีเฟสทำงานจะรัดดีมั่ายยุสมบัติ เดาก็รอเดาก็รอรอเราไม่เล่นเราไม่เล่นเราจะได้กระบี่มีตาคัตนาวอ่ะไม่มีหาหามองสองทอนไอเจอเด้อเราจำได้เราเคยเปิดเราเปิดได้กระบองสองทอนมงตรงนี้ลงทุนไปเอาไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนเก็บไปหรือเปล่าแล้วอยู่นี่เอาเอามาตั้งนานแล้วอ๋อเหรอไอ้เราเราเอาสกินไก่ให้มามาเจอเจอจะได้ตีเป็นไก่เดี๋ยวมันดังอ่ะปวดเดียวมันปกปกปกโอไม่เอาหรอกลองไก่ปะ เดินละห้า 5, 5ที The awakening is here quickly now. My bane breath. เรามีเบนนะให้โยตุเอให้ให้เพื่อนเือคนหนึ่งแกแก่ดีดีพรหล่อจัง ต้องใครอะไรครั They found me now the fun b e g i n มัน่ใช่อ้าเมอกคุณทำไมโดเนาะ ก็เมื่อกี้ผมจัดไม่โดนไอ้แย่แหลกวล่ะ เหล่าตัวเดียวแม่เมื่อกี้แหลกทิ้งาาหายอะไรวะโหแหลกมากเลยเมื่อกี้ราคายักษ์เลยแข่งเดียวคนบวกกันตรงเนี้ยโอเคครับบวกกันใหญ่เยอะโตมีโตเราจะตายเว้มีแดงด้วยดีๆต้องบอกเราต้องบอกเราต้องเอาแดง

กินไมยังกมยังขอบปืนแต่จะมาวุฒิร้อวุฒิรอวุฒิรอเรเปลี่ยนสกินให้ดีว่สกินไม่สวยเอาโอกาสชนะสูงมากมีเป็นอกบาทเราไม่กลมหิวปะ ไอนี่อเาเรามีเศษนี้นี่มาอาไเรามีเรามีนี่นี่นี่เรามีนี่เธอเก็บหอกไปแล้วปะเก็บมาแล้วเนี่ยเรามีเรามีไดเซอร์อะ It's h ฮ I suppose I should ้าฟา่ เล่นเล่นหอกอันนึงกับเงาไอดาบผู้ลวนไถ่ก็ได้ยหอกทองนะเนี่ยทำไมบอยลาได้เจ็ดดีๆอาวุธทองเนี่ยคนเหลือคนน้อยเลยใช่ปะเจอที่ไหนบอกไปเลยมีสีไม่มีก็บอกไปเลยรอได้ของดี

กูลงแล้วไอ้เหี้ยเด้วตัวเดียวเองยังไม่ได้เป็นหนึ่งบาทเลยนะี่ยไอ้นี่ไงตายแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูแหลกมากแหลกอ่ะแหลก ไอ้เหี้ยพอกูมันเป็นอย่างงี้ตลอดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพอกูหลุดแม่งมีฟเฟนิกซ์ไม่รอแหลกแล้วหลุดไปเลยเอ้ยราอย่างงี้ เธอพยายามยิงเป้าเยอะๆถ้ามีบีให้กดบีไอตัวกูบักมาเนี่ยกดอ,อันติไม่ได้เลย ไม่ใช่ตัวเราบล็อกเราขอยิงอีกตัวบล็อกน่งกดยังตีไม่ได้

รถยิงรถเลื่อตะไม่รถโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ไปฝากกดติดตามนะครับ